ใครไม่รู้หรอกว่า วันตายเราวันไหน แต่วันเกิดเรารู้ แต่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยค่ะวันนี้ในการทำมุทิตาจิต ทำบุญวันตาย และที่สำคัญท่านผู้หลักผู้ใหญ่ที่มากันวันนี้ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่มากันทั้งหมดวันนี้เราจะได้รู้ว่าคนเราเนี่ยยังเวียนว่ายตายเกิด แต่สิ่งที่ประเสริฐก็คือคิดดีปฏิบัติดีอยู่ในศีลอยู่ในธรรม
มันเป็นสัจธรรมนะครับ อันนี้มันพิธีกรรมอย่างนี้เป็นความเชื่อของแต่ละท่าน ผมในฐานะที่เป็นเพื่อนก็มาร่วมงานทุกครั้งก็ยินดีกับท่านด้วย
ครบวันที่ท่านตายครั้งแรกก็มาทำอย่างนี้ทุกปีค่ะ
ที่เป็นลูกศิษย์แกมาก็ตกเกือบ 20 ปีแล้วครับ
ทำให้ชีวิตดีขึ้นครับ
ให้ระลึกถึงว่าในชีวิตคนเนี่ยมันไม่พ้นความตายไปได้
ผมเป็นลูกศิษย์ของปู่อยู่แล้วนะครับ ก็เป็นพิธีกรรมที่ดีครับ
พ่อก็จะสอนให้มีสติ ทำอะไรก็ให้ใช้สติเป็นใหญ่
ศรัทธามาตั้งนานแล้วค่ะ แล้วก็ แนะนำแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีๆตามมาในชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
คนเราย่อมเกิดแก่เจ็บตายเป็นของเป็นธรรมชาติ ไม่มีใครที่ว่ารวยขนาดไหนมีเงินหมื่นล้านแสนล้านแต่ก็ต้องตาย แต่สิ่งที่ไม่ตายเนี่ยคุณงามความดีจะติดตัวเราตลอดเวลา ถึงเราตายไปแล้วคนจะกล่าวว่าพ่อปู่ใหญ่เคยอยู่ในถ้ำนางนวลสร้างความดีเคยมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นหลายล้านคน ที่ช่วยประชาชนตลอดมา 45 ปีที่นอนโลงนี้มา ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย ขอขอบบริการขอขอบคุณจริงๆ สาธุเจริญเจริญ
สาธุ